มากินข้าวเช้ากันเด้อค่ะ ก็ได้ผัด อั่น ผัดหน่อไม้ <laughs> ผัดหน่อไม้ใส่ไก่ ผัดกะเพรา ซองกะเพรา แล้วก็ไข่ดาวกับข้าวค่ะ มากินข้าวกันเนาะค่ะ เห็นบ่แนวกิน เห็นบ่คะแนวอยู่แนวกิน กินผัดหน่อไม้ใส่ไก่ กับไข่ดาวค่ะ กินข้าวกันเด้อ เห็นบ่น้อ เห็นแนวกินบ่น้อบาดนี้ กินข้าวกันเด้อค่ะ มื้อนี้ฝนก็ตก ตกดีดี หนาวว่าสิปลูกผักก็บ่ได้ปลูกค่ะ เม็ดผักก็ยังบ่ได้เพาะ ฝนก็ตก มื้อเช้านี้ อั่น มื้อเช้านี้นอนนอนอยู่ แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแหม โอ๊ยตาย สั่นดีว่ามันสั่นบ่แรง สั่นนิดเดียว เป็นคนมักกินข้าวกับช้อนสั้น มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่ากินแล้วมันแซ่บ บ่รู้นะ ความชอบส่วนบุคคล <coughs> กินแล้วว่ารู้สึกว่ามัน มันแซ่บ ติ๋มอยู่ผู้เดียว แล้วก็พ่อใหญ่ อยู่กันสองคน ยามมื้อเช้า อั่น ยามมื้อเช้าก็เฮ็ดอาหารญี่ปุ่นให้เพิ่นกิน พอเฮ็ดอาหารญี่ปุ่นแล้วบัดนี้ ติ๋มก็สิมาเฮ็ดแนวกินเป็นอาหารไทย เป็นอาหารไทยของเจ้าของค่ะ เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่เนาะ ก็บ่ว่าจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ดอก บ่มักกินมันบ่แซ่บ ก็ว่าแล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ ผู้ ผู้มักก็อาจจะว่าแซ่บ แต่ว่าเจ้าของเป็นคนเรื่องมากบ่ในการกิน เจ้าของบ่กินเลยค่ะ กินแต่ อั่น อาหารไทย อาหารไทยทั้งสามคาบเลยค่ะ สามคาบสามเวลา เครื่องปรุงอิหยังทุกอย่างนี่ บางสิ่งบางอย่างก็ดัดแปลงเอา แล้วก็พอกลับไทยก็หิ้วมานำจ้ะ จะเน้นหิ้วมากลับมาจากไทย แต่พ่อใหญ่เลากินเลาก็สิกินเป็น อือ เป็นข้าวผัด ต้มยำ แกงเขียวหวาน แกงเผ็ด ใส่ไก่ แต่ว่าแบบพริกแกงเราก็บ่ได้ใส่หลายเนาะค่ะ ใส่แบบ ใส่แบบพอให้เพิ่นกินได้อะค่ะ พอให้เพิ่นกินได้ กินข้าว อั่น กินอาหาร กินอาหารไทยได้จั่งซี้นะ แต่ของเจ้าของนี่ แต่ของเจ้าของนี่ยืนพื้นเลย คืออาหารไทยค่ะ จั่งนั้นมันบ่มีแรงตั่ว มันเป็นจั่งใดบุ ถ้าบ่ได้กินอาหารไทย มันบ่มีแรง มันขาดเรี่ยวขาดแรง <chuckles> อยู่สองคนเมาะเมาะแมะแมะสองตายาย มันจะดีตรงที่ว่า เวลาได้ปลูกผักมันบ่เหงา แต่ว่าเวลามื้อ อั่น หิมะตกนี่ โอ๊ย มันหนาว มันหนาว ออกไปไสมาไสก็ยาก มันบ่อยากออก ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ เราก็ยังได้พอออกไปเบิ่งผักเบิ่งสวนทางหลังบ้านเนาะ ได้พอมีแรงจั่งซี้ ผักกะ ใบกะเพรา ผักอีตู่ โหระพาก็ยังบ่มีเลยปีนี้ โอ๊ย สิไปเพาะ เพาะติดบ่น้อปีนี้บาดนี้ อืม ได้แนวกินกันแล้วบ่คะ คิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ เพื่อนเพื่อน YouTube ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้ ขอบคุณ ขอบคุณการทักทาย ทักทายกัน อั่น เครื่อง อั่น ที่ติ๋มอัด อัดวิดีโอเนี่ย ยังอัดบ่ค่อยเป็นเด้อค่ะ แบบต้องลุกขึ้นใช้มือปิดจั่งซี้นะ จั่งใดก็ค่อยเรียนรู้เอาใหม่ จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อั่น เพราะว่าติ๋มเฮ็ดบ่ได้ ติ๋มต้องใช้มือกดเอา <chuckles> มากินข้าวต่อกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ